EarthWin ขยี้ใจ ในรักเดียวซิทคอมวายเรื่องแรกของไทย จากทีมสร้างยอดฝีมือผู้อยู่เบื้องหลังซิทคอมดังเป็นต่อและเสือชะนีเก้ง ที่ออฟฟิศคุณเป็นนายผม ที่บ้านผมเป็นนายคุณ รักเดียวเป็นเรื่องราวของสองหนุ่มต่างขั้วระหว่างรักเอิร์ธธนกฤษหนุ่มมาดนิ่งสุดเฮี้ยบหัวหน้างานของเดียว วินทรงศิลป์ครีเอทีฟหนุ่มเจ้าระเบียบจอมเหวี่ยงวีนที่เถียงกันทุกครั้งที่พบกัดกันทุกครั้งที่เจอแต่ดันจับพลัดจับผลู ต้องมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน ความชุลมุนวุ่นวายจึงเกิดขึ้น เมื่อที่ทำงานต้องเชื่อในรัก แต่ที่บ้านต้องฟังคำสั่งเดียว การเอาคืนกันระหว่างหัวหน้าจอมยียวนกับลูกน้องจอมโวยวายจะอลหม่านปั่นป่วนชวนฮาขนาดไหนห้ามพลาดซิทคอมวายเรื่องแรกของไทยรักเดียว จัดเต็มเหล่านักแสดงที่จะมาสร้างสีสันให้ผู้ชมมากมายโดยนักแสดงนำหน้าใหม่ เอิร์ธธนกิจตาสโสพลรับบทรัก หนุ่มตัวสูงขี้อ้อนอารมณ์ดีหัวหน้างานจอมกวนต้องมาเช่าบ้านของเดี่ยว วินทรงศิลป์ใจพันธ์รับบทเดี่ยว หนุ่มหุ่นดีแถมมีความทะเลน ลูกน้องจอมโวยวายและการเอาคืนที่สุดแสบแต่แอบแฝงไปด้วยความฟินระหว่างที่บ้านและที่ทำงานจึงเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีทัพนักแสดงที่มาร่วมสร้างความสนุกอาทิ นุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์รับบทดาว โย่งเชิญยิ้มรับบทลุงจอร์จ เอมวิทยวัฒน์รัตนบุญบารมีรับบทเดซี่ แอมเปสุธาทิพย์วุฒิชัยประดิษฐ์รับบทขนม กราฟิกราชวิทย์จันรุ่งอนันต์รับบทฤทธิ์ มุกณปภัสติถกวินรับบทเพลง นัทณัฐเศรษฐ์ ปุตระเสรณีรับบทแปะ พรายชนิการโคสินพิสิทธิ์รับบทลิซ่า รักเดียวนี้จะมาเรียกความจิ้นความฟินของคู่เอิร์ทวินมาเสิร์ฟความวายให้สาววายเตรียม ship กันอย่างสุดฟินกับเรื่องราวความเฮฮาน่ารักกวนๆของสองหนุ่มคู่หูคู่ฟัดที่ชอบกัดกันตลอดเวลามาปักหมุดร่วมเป็นพยานรักให้กับคู่กัดรักเดียวกันได้ทุกวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดเริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามมกราคมสองห้าหกห้านี้นะจ๊ะทุกคน